เอาละครับ เกมแรกครับ และต้อนรับอัปเดตใหม่กับ Battlefield 4.0
สุดปังครับ2วันที่ผ่านมาวิธีการเล่นหลากหลายเหลือเกินฮะ ด้านบนนี่ก็เหมือนเดิม
ครับ
นะครับจับจองไว้ด้วย carry ไปแล้วนะครับ
แล้วก็นั่นแหละครับวิธีการสตาร์ทของ jungle เอามีผู้ช่วย1คนนะครับ
ครับ
ทางฝั่ง Bacon Time นี่ใช้โรมิงมาช่วยนะ แต่ว่าทางบาเลนเซียเอง เอาตัวของไบเปอร์ครับมาช่วยตรงนี้แล้วก็ยอมที่จะ ค่อยๆเคลียร์ครับแล้วแม่ จังหวะเกี่ยวเมื่อกี้
คือด้วยความ เป็นโอเมนด้วยครับถ้าออกเลนมาก็จะโดนมาร์กี้ trade ก่อนอยู่แล้วครับก็เลยไปเร่ง jungle ให้ดีกว่าครับช่วยกัน2แรง3แรงก็นอนันก็ไปเคลียร์รอเลยนะครับคือตอนนี้ถ้าดู
ครับ
speed เกมในป่าเนี่ยโอ้โหมารุมมาตุ้มเคลียร์กันมาก
ใช่นะครับช่วยกันเคลียร์ครับคนละไม้คนละมือครับ แล้วก็นั่นแหละครับ สิ่งที่ทำก็แค่ไม่ดูดตัวของ jungle นั่นเองครับสำหรับเลนอื่นที่ไม่ใช่โรมิง ก็ทำ damage ให้ไว้ก่อนนั่นเอง สิ่งที่ตรงนี้ครับต้องการทางด้านมาร์กี้มารับเลนเอาไว้ก่อนครับ แล้วบีโหนไปตรงบริเวณทางด้านของใกล้ป้อมบนครับแล้วต่ออะไรว่าพีเป็นครึ่งหลอด stun มาโดนทางด้านปิจู
มอนพียังไม่ได้เสีย Conqueror นะครับแล้วบีบมาเหมือนกัน
บีบเล่นมาเต่า X เองทางด้านของปลดหมอกหมดไปแล้วนะครับอิสราเอลตามมาเตะหนึ่งจังหวะใส่ด้านหมูหวานต้องโดดดิ่งออกมาก่อนครับแล้วเลือกที่จะถอยทัพกลับมาครับตัวของคิมเซนเลเวล2เท่านั้นเองด้วยครับไม่ได้มีแอสเซนก็ถ้าเล่นแบบโถมสุดตัวอาจจะผิดพลาดก็ได้ครับ
ไม่เสี่ยง ใช่ครับเพราะว่าตัว fighter ฝั่งบาเลนเซียต้นเกมนี่เลือดเยอะนะครับ แล้วแคสเซิร์ต ยืนนิ่งๆครับ โอ้ยืนหมดเลยครับแบบนี้เอาละครับ น่าจะต้อง pause เกมครับ แน่นอนครับ เอาละครับกลับมาในเกมครับ มาดูกันต่อจากหลังจากจังหวะนั้นนะฮะตรงกลาง
เอาจัดมาเล็กน้อยตรงนี้ชนะของเต่าเอ็กซ์ครับแล้วหลุด
โอ
จัดไปชุดให้ญ่ไปกระพริบครับตรงนี้ได้ ตัวของ ทางด้าน เต่า X นะครับมาเนี่ยเอาเลนตัวของทาจินะครับ ก็ต้องมารอดูกันในเกมนั่นแหละนะครับว่าจะเป็นอย่างไรอ่ะโอเคตอนนี้เกมกลับมาแล้วนะครับยังอยู่กันในเกมแรกนะระหว่าง Bacon Time กับทางฝั่งของมาเลเซียอีสปอร์ตนะครับก็สืบเนื่องจากตอนที่ทางมาเลเซียนะครับไปได้ตัวของโซลูเซเนลนะครับแล้วก็มาโคบใจเพิ่มเติมตรงนี้ก็เป็นการ trade ในส่วนของ buff กันไปนะครับมังกรใหญ่อสรกอนกับทางด้านของดัสเลเยอร์ในช่วงต้นเกมครับ
ก็เป็นช่วง2นาทีแรกครับเหมือนเดิมครับมาต่อกันที่ตรงนี้ครับ 0-0 นะฮะ ยังอยู่ในการออกสตาร์ทครับต้องคุมกันเรื่องของสมาธิกันพอสมควรแล้วเข้ามาครับเกนเซิร์ตไม่ทันครับ
จูสลับมา เล่นด้านล่างด้วยครับจากที่ได้ตัวของ มังกรเล็กไปแล้วนะครับขยกมาเล่นตรงนี้แล้วสลับเลนเลยครับสำหรับทางฝั่งของมาเลเซียพีสปอร์ตครับขยับไวครับทำให้ ใน wave นี้ได้เคลียร์ก่อนทางหมู่วานที่เพิ่งจะสลับเลนมาด้วยซ้ำครับ
ก็วิ่งลงมาพร้อมกับการลงมาเล่นที่อาบิโซดากอนนะครับ แล้วก็สลับลงมาเจอกันครับ
โอ้อินเซนดิว เมื่อกี้เหมือนจะมี warp เล็กน้อยครับแล้วซุ่มอยู่ในพุ่มตรงกลางแม่น้ำสำหรับทีมเซนเซครับแต่เห็นตัวแล้วครับเข้าไปแต่ตัวเล็กน้อยใส่หน้าของนอนนันมาตรงนี้นอนเจ็บอยู่เหมือนกันแบงค์แอมพีเอเบิลมาตรงนี้ครับแล้วมาโดดมาจากทางอัมมันพีต้องบินมาก่อนแล้วโดนเกี่ยวมาจากทางของไปเปอร์แล้วจับล็อกมาด้วยเดเรสครับเราไล่ตบแล้วตีเข้าไปกดแข็งมาเหมือนกันบินไปแอสเซนที่ด้านหลังแต่ว่ากลับโดนเป็น first blood ไปก่อนตรงนี้อิสราเอลแล้วที่รัชโชเซนหนึ่งตัวเหมือนกันกดแข็งไล่มาทางฝั่งทีมเซนเซติดอยู่กลางวงล้อมแบบนี้พยายามจะเล่นกันอยู่ต่อด้านหน้าแต่ทางฝั่งมาร์กี้ครับมารับ damage เอาไว้ก่อนครับ
สวยมากนะครับในจังหวะที่จับได้ของไปเปอร์ครับเติมมาจับเสร็จปั๊บรับ damage ออกแต่เป็นอิสราเอลที่เข้ามาค้ำต่อหลังจากการกดแข็งด้วยครับ โอ้
สกอร์ไปก่อนครับแต่เมื่อกี้นี่เรียกว่ามาร์คฟรอสนี่กระจุยกระจายกันหลายคนเหมือนกันครับ โอ้แล้วมาขยับไวเลยครับบาเลนเซียพิสปอร์ตครับเรียกว่า timing ไปเลยทีเดียวครับตรงนี้แต่เปิดแค่2คนครับไฟสเปียร์มาโดนเต็มๆใส่อิสราเอลครับพยายามจะเข้าไปคัดใส่ตรงนี้ก่อนครับมีแสงฮิวลงมาแปะระเบิดลงไปแต่ว่ามีฮิวเด้งขึ้นมาเหมือนกันคือเบเกอร์มาตรงนี้แล้วป่าจะมาชุดใหญ่แต่ว่ากดแข็งใส่ไปก่อนทางฝั่งคิมเซนนั้นรออยู่แล้วแล้วเป็นทางด้านของเต่าเอ็กซ์ครับที่ปลดผนึกมาแล้วสาด skill ใส่ไปได้อีกหนึ่งสกอร์เหมือนกันแลกกันมา1-1ตรงนี้ครับในตัวของสกอร์เท่ากันแล้วครับ
แล้ว เต่าเอ็กนะครับเป็นคนเล่นทาจินะครับในกราฟิกด้านซ้ายมืออาจจะไม่ตรงนะครับ
ครับ
โอ้แล้วตรงนี้ก็ 1-1 การเงิน 800 ถึง 1,000 นะครับเป็นบาเลนเซียครับเนื่องจากได้ตัวสปีดชแนลแถมไปด้วยนะครับในช่วงต้นนะครับความแตกต่างเล็กๆน้อยๆครับ
ครับ ครับ
สกอร์ยัง 1-1 เท่ากันครับ
เกิดมาตรงนี้ครับพี่จู มาอยู่ด้านล่างต่อนะครับ อะไรนะครับ
โซนกันไปก่อนครับช่วงต้นในการออกสตาร์ทครับเมื่อสักครู่ช่วงต้นเกมตรงกลางที่เป็น First Blood นี่หมูหวานพยายามฮิตแล้วนะครับแต่ว่าด้วย damage ต้นเกมที่มันยังไม่เยอะนะครับ
ครับ โอ้ลาบาเลนเซียนี่คือไม่ให้อยู่เฉยไม่ให้อยู่นิ่งจริงครับ
ขยับมันโอ้โห
ขยับแล้วดักรอที่พุ่ม red buff ด้วยครับทางอิสราเอลครับเตะฟรีใส่แน่นอนใส่ตัวของหมูหวานตรงนี้ไล่ออกไปครับแล้วเปิดเอ็นเรดไล่มาที่ป้อม2ด้วยครับกล่าวว่าเรียกได้มากสุดครับเปิดสเปโพชั่นมาแล้วตรงบริเวณหน้า
เจอ แล้วดู
red buff ตรงนี้แล้วโดนเรกิช็อตไปแต่ยังหลบมาได้จังหวะหนึ่งเหมือนกันสับตัวของเต่าเอ็กซ์แต่ยังตามมาสุดริมที่ประตูใส่เหมือนกันสับตัวของอัลเบิร์ตพีครับรอจังหวะจะโบยบินตรงนี้กิมเซนเซอัด stack ไว้เต็มที่บินมาแต่ว่าเหลี่ยมได้อยู่เหมือนกันยังกดแข็งสวนขึ้นไปแล้วไม่โดน damage ครับตรงนี้ตัวเขาเดินยังมีอยู่แต่มาร์กี้นำมาด้านหลังครับแปะแบบด้านหลังเหมือนกันสับตัวของเกสเซอร์กดแข็งได้อยู่แต่ว่ามีคนมารุมมาล้อมตรงนี้ไล่แลกกันไปครับ โอ้โห และกลายเป็นทางฝั่งของอัลมันพีที่ไม่ตายด้วยนะครับ
เรื่องราวที่น่าสนใจครับอิสราเอลไปดักตรง red buff แล้วอัลมอนพีตามมาซ้อนทางเดินคัดตัวเต่าเอ็กครับได้2สกอร์ตรงนี้จากการเติม fight ที่ดีกว่าของ Valencia CF Esports ฮะ
ไม่ตายด้วยนะครับเมื่อกี้มอนพีตอนแรกนึกว่าแลกไปแล้วแต่ไม่ใช่นะเป็น2สกอร์ของทางบาเลนเซียนะครับ
ครับ
และบีบมาด้านล่างอิสราเอลยืนรออยู่แล้วตีป้อมไปแล้วได้ไปแล้วด้วยนะครับสำหรับทางฝั่งโจ๊กเกอร์ของพิจูครับ stun มาตรงนี้รอจะมารุมมาตุ้มกด Untouchable ไปไล่ตามต่อมาใต้ป้อมปิดสกอร์ไม่ได้ครับโอ้เหลือเลือดหนึ่งกว่าๆเท่านั้นเองครับตกไปเพื่อเอาตัวรอดไปได้ครับแต่ก็จะได้เป็น object อย่างสปริตเซนเตอร์แทนครับ ในทางกลับกันบาเลนเซียก็ไปตัด red buff ของทางฝั่ง Bacon Time ด้วยตรงนี้มันพีมายืนรับหน้าก่อนโหนสลิงพิงเชือกเข้ามาแล้วมี 3-4 ตัวครับตรงนี้กดปิดป้อมใส่ทางด้านมันพีไม่มีทางด้านของตัวแข็งแล้วนะครับแต่ยังคอนเคอร์รับ damage ไม่ได้ 3-4 ตัวดากอนแชมป์ปิดออกมาแต่ว่าคลิปเบเกอร์ไปไม่โดนจังหวะนี้ทำให้ไปไม่ได้แล้วได้2 tower ไปตรงนี้ด้านล่างครับพอมาถึง tower ด้านในแล้วทางฝั่งอาเรนเองต้องมารับ skill ไว้ก่อน
โอ้โหไปทีเดียวนี่6 นาทีครึ่งนะครับ tower ด้านล่างนี่ไหลไปทีละ2แล้วครับ
แล้วตรงกลางเปิดโล่งด้วยครับแล้วด้วยความเป็นลิลิน่าครับตีป้อมคนเดียวได้อยู่แล้วครับในจังหวะที่ร่างเป็นตัวของฟ็อกฟอร์มและเฮสเซิร์ครับโดยสกิลได้เตะมาพร้อมกับ
2 ตรงกลางด้วยครับโอ้โห
skill ยัดหน้าเข้าไปตัวนี้เกือบร่วงครับ
ทางโถมมาครับโหจากความแข็งแกร่งของตัวเอมิลี่ลิโปโอเมนครับที่เดินค้ำครับ
โอ้แล้ว object เรียกว่า everything ครับ object ตรงนี้
ยึด หมดเลยครับ โอ้โหมากันแบบว่าระเบิดภูเขาเผากระท่อมเลยครับ
แล้วโซนแตกเลยครับสำหรับ Bacon Time ครับด้านบนเสีย tower แน่นอนครับตัวของพิจูครับได้ไปครับและอีกเวลาไม่ถึง1 นาทีครับสำหรับการพัฒนาร่างของทั้งสองฝั่งนะทั้งตัวของ Infinite Slayer แล้วก็ตัวของ Holy Dragon นะครับ ยืนบีบใส่ตัวของมาร์กี้ด้านบนตรงนี้อิสเรนดิว แล้วเปิด Enrage ใส่เลยครับตรงนี้ทักทายมาก่อนครับพยายามจะเรียก skill ขึ้นมาเหมือนกันเปิดตีสวนขึ้นมาพยายามจะดูดเลือดคืนใส่ตัวของมาร์กี้เห็นทางด้านเต่าเอ็กซ์อยู่ทางด้านขวาครับพยายามจะเล่นอยู่ครับมีการโหนสลิงอยู่ตรงกลางทางฝั่งของเกสเซอร์ครับพยายามจะเข้าไปแลกใส่ตัวของมันพีแต่ว่าเขามีอยู่2คนต้องเอาแชทออกมาก่อนกำลังจะตามมาเก็บงานแต่ว่าด้านหลังครับตัวของคิมเซตามมาเล่นอยู่บินไปตรงนี้แต่ว่ากดตัวแข็งมาได้แต่สุดท้ายก็ไม่รอดอยู่ดีเพราะว่าคิมเซยังรออยู่เดกเกอร์หนีออกมาตรงนี้ไปเปอร์อยู่ด้านหน้าพยายามจับแต่ว่ามีทางด้านของไอรอนบอดี้ครับทำให้ไม่โดนเดดเอมเบรสครับ
โอ้โห ยังวุดไปนิดนึงครับ1สกอร์ครับตรงนี้ที่ไล่มาเป็น2-3อยู่ในช่วงกำลังจะ8 นาทีแล้วเดี๋ยวจะมีการปรับเปลี่ยนแล้วครับในช่วงเวลาของ Holy Dragon มาครับ
เจอไปเปอร์มาตรงนี้ครับได้ ไม่เสีย punish ด้วยนะครับแล้วก็ยังได้ save red buff ไปอยู่นะครับสำหรับเกสเซอร์ครับแล้วก็เกิดแล้วครับสำหรับ Infinite Slayer แล้วก็ตัวของ Holy Dragon ครับ
โอ้โหการเงินห่างอยู่ 4,000 ครับ Valencia CF Esports control map push สูงมากๆครับเรียกว่ากดดันให้
ครับผม
Bacon Time ได้เดินขึ้นมาเลยฮะ
แล้วครับตรงนี้ทับหน้าแผงหน้าผ้าเย็นอิสดิวเข้าไปเปิดปะทะใส่ก่อนเอ็นเรดมาตรงนี้ครับเต่าเอ็กติดอยู่กลางวงล้อมยังไงแล้วโดนเกี่ยวกระตุกจิตกระชากใจใส่เข้ามาแล้วขังกงตรงนี้คิปเบเกอร์จังหวะปิดสุดท้ายพยายามจะรีเลือดคืนแต่เอาไม่ไหวจริงๆครับเอามา5แบบนี้ไปดีกว่าครับ
ไปเปอร์มา แล้วเล่นเปลี่ยนเป็น split แล้วไม่ยุ่งกับ object ตรง Dark Slayer นะครับ ตรง Infinite Slayer ที่ขึ้นมาแล้วปล่อยให้มาร์กี้ได้มา split trade tower ก่อน นี่คืออีกหนึ่งวิธีการครับไปเปอร์ใช้วิธีการจับเต่าเอ็กให้อยู่กับที่เพื่อคลิปเบเกอร์อยู่ตรงนั้นแล้วฆ่าก่อนครับ กดดันไป 3 สกอร์โดนที่เต่าเอ็กรัวๆเลยครับ อาทาจิได้เล่นมีปัญหาก็ไม่ให้เล่นครับ
โอ้แล้วช้านะครับช้านะครับตรงนี้แล้วไบเปอร์มาแล้วครับปิดล้อมไว้ตรงนี้ครับทางฝั่งอิสราเอลตามมาเปิดเรทไล่ไปครับมาร์กี้อยู่ด้านหน้าเดซเซตยังมีอยู่ครับพยายามจะสไลด์เอาตัวเองหนีออกมา
อู้นานครับ
แล้วโซนลึกไม่มีใครครับตรงนี้ฟิกเกอร์จับมาได้หนึ่งเหมือนกันจังหวะสุดท้ายเปิด
ฟิกเกอร์ตามมา
ulti เดซเซตไปแต่ว่าเลือดเหลือน้อยมากจริงๆแล้วเขามี2คนครับปิด damage ได้แน่นอนครับในขณะเดียวกันที่ wave ดันเข้ามาตรงกลางได้ tower ไปแล้วด้วยสำหรับ Valencia CF Esports ครับ รอจะเล่นปิดป้อมมาตรงนี้เปิด Infinite Slayer ที่หน้าบ้าน แล้วคิมเซนเซไหลมาจ่ายเอาติดไปแล้วตามต่อมาเหมือนกันสำหรับตัวของอัลมันพีริเบเกอร์ปิดบัญชีไว้ก่อนครับทางฝั่งของตัวมาเลเซียปิดป้อมใส่เหมือนกันเต่าเอ็กซ์ตาม damage อยู่ด้านหน้าเหมือนจะไม่ค่อยไหวเกสเซอร์โดนเกี่ยวมาจากไปเปอร์แล้วโดนเก็บโดยอัลมันพีครับแต่บนคลิปไหลเข้ามาพร้อมกับอินฟิเยอร์ตรงกลางมีคลิปมาแบบนี้น่าจะได้แน่นอนการันตีว่า1ทางเลยครับแต่จะไปต่อจนจบเกมเลยหรือเปล่าครับตัวของอินฟิเยอร์เหลืออยู่ครึ่งหลอดนะครับ
โอ้เร่ง speed สุดๆครับ
และมาเร็วเคมเร็วตรงนี้ combo เดเอสเซตครับแล้วพร้อมกับเอสเซนมาแต่ damage ไม่เพียงพอจริงๆแล้วเขายืนรับแชร์กัน damage ครับช่วยกันแชร์ความช้ำกันไปเต็มๆตรงนี้ครับแตกพ่ายกันไปตัวของหมูหวานตรงนี้เพียงจะหนีออกมา flicker จังหวะสุดท้ายยังเอาชีวิตรอดไปได้แต่ว่าทางฝั่งของอินฟิเยอร์ครับตีบ้านเลยครับแล้วเกสเซิร์ตก็เป็นอีกหนึ่งศพที่โดนลงไปไม่มีกฎเอเลไซเคิลเกิดขึ้นมาและบอกเลยว่าอย่างรวดเร็วเลยครับในเกมนี้ของทางมาเลเซีย CF Esports ครับปิดเกมและขึ้นนำไปก่อน1-0 เกมในเวลาเพียง10 นาทีเท่านั้นเองครับ